เปิดตัวแล้วแฟนเด็ก ไก่วรายุฑหล่อมาก ดีกรีนายแบบเกาหลี คิมยูมิน กลายเป็นโมเมนต์ดีต่อใจที่ทำเอาแฟนๆยิ้มตามกันจนแก้มปริสำหรับความสัมพันธ์มุ้งมิ้งระหว่างผู้จัดละครรุ่นใหญ่ไก่วรายุฑกับหนุ่มหล่อชาวเกาหลี คิมยูมิน หลังมีภาพถ่ายและคลิปวิดีโอน่ารักน่ารักของทั้งคู่ถูกแชร์บนโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กทั้งช็อตไปเที่ยวโอบกอดหรือชวนกันออกทริปทำบุญไหว้พระจนหลายคนอดสงสัยไม่ได้ว่าทั้งสองคนใช้สถานะอะไรอยู่กันแน่ กระทั่งล่าสุด รายการแฉทางช่อง GMM 25 ได้มีโอกาสเชิญไก่วรายุฑพร้อมหนุ่มเกาหลีรุ่นน้องคิมยูมินมานั่งให้สัมภาษณ์พูดคุยแบบเปิดใจ โดยมีพิธีกรซุปตามดดำคชาภาเป็นคนยิงคำถามตรงประเด็นถึงสถานะความสัมพันธ์ของทั้งคู่ซึ่งคำตอบที่ได้รับนั้นทำเอาคนฟังถึงกับฟินจิกหมอนส่งเสียงกรี๊ดสนั่นทั่วทั้งห้องส่งเลยทีเดียว มดดำ ความสัมพันธ์ตอนนี้เรียกว่าเป็นคนรักได้ไหม ไก่ เราชอบเขาและเราก็ไม่รู้เหมือนกันเขาชอบเราไหมแต่เราก็คิดว่าต้องมีบ้างและเพราะไม่อย่างนั้นเขาไม่มาหลอกมาถึงนี่ มดดำ เคยถามเขาไม่ถามเขาจริงๆว่าเขารู้สึกยังไงกับพี่ ไก่ เขิน มดดำ เอาอย่างนี้นะไม่รู้ว่าคำตอบมันจะออกมายังไงแต่คำถามคือพี่ไก่เขารักคุณอยู่เขามีความรู้สึกว่าคุณคือคู่ชีวิตของเขาแล้วคุณล่ะมีคิดยังไงกับพี่ไก่ คิมยูมิน แฟนใช่ครับ ยิ้ม ไก่ กรีด มดดำชอบเป็นแฟน ยิ้ม ไก่ โล่งอก โล่งอก มดดำ ทำไมถึงชอบพี่ไก่ คิมยูมิน คือจริงๆผมมีงานเป็นนายแบบอยู่แล้ว และงานผมก็ค่อนข้างที่จะยุ่งมาก ซึ่งมันทำให้ผมเครียดแต่ว่าพี่ไก่จะเป็นคนที่คอยให้กำลังใจผมตลอด ผมเลยรู้สึกว่าเวลาที่อยู่ใกล้ๆกันผมรู้สึกสบายใจรู้สึกถึงความอบอุ่น ดีเจ้าด้า แบบนี้มี plan ว่าจะย้ายมาอยู่เมืองไทยด้วยกันไหม คิมยูมิน ที่ไทยร้อนมาก หัวเราะ ขอชวนพี่ไก่ไปอยู่เกาหลีกับผมแทนได้ไหม ไก่ กรี๊ด ไปเดี๋ยวไปทำละครที่เกาหลี มดดำ กระชุ่มกระชวยหัวใจไหมเวลามีเขาอยู่ข้างๆ ไก่ มันกระชุ่มกระชวยหัวใจจริงๆ มดดำหลายคนทักเลยว่าหน้าตาดูสดชื่นดูสดใสขึ้น